สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีกันอีกแล้วนะครับ เป็นครีมกันแดดจากแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นั่นคือเจ้านีเวียซองสีส้มสูตรนี้นั่นเองครับ เป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะครับของทางนีเวียของเขานะครับ ซึ่งเป็นกันแดดวิตามิน จะเป็นกันแดดวิตามินอย่างไรนะครับน้องโก้ได้ลองใช้แล้ว จะมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีความเด็ดความดีงามอย่างไรบ้าง แล้วก็ซองนี้เหมาะกับใครบ้างครับ แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับในช่วงนี้นะครับน้องโก้เชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับกำลังมองหาครีมกันแดดนะครับเอาไว้ป้องกันแดดร้อนแล้วก็แดดแรงกันในช่วงนี้นะครับน้องก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูเจ้าตัวนี้ไว้เป็นไอเทมตัวเลือกกันแล้วกันนะครับสำหรับนะครับไอเทมที่น้องโก้จะมารีวิวในวันนี้ นั่นคือเจ้าซองสีส้มกันแดดวิตามินตัวนี้จากนีเวียครับเขามีชื่อเต็มๆว่า Nivea Sun C and E มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ อยู่ที่ สาม บวกครับ ซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าครีมกันแดดซองสีส้มตัวนี้จากนีเวียนะครับเขาก็บอกว่าเป็นครีมกันแดดสูตรใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นเนื้อเซรั่มมีความบางเบา ซึมได้เร็วไม่เหนียวหนานะครับสามารถปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเป็น Double Lock นะครับสามารถบำรุงผิวไปด้วย แล้วก็ปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี ไปด้วยนะครับส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวนะครับเจ้าตัวนี้เขาชูมาในเรื่องของเจ้าตัววิตามินซีแล้วก็วิตามิน อี นะครับช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างหนึ่งแหละนะครับแล้วก็สามารถบำรุงผิวของเรานะครับให้ดูสว่างดูกระจ่างใสแล้วก็สุขภาพดีนั่นเองครับซึ่งน้องโก้อยากจะบอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับทำน้องโก้เซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะครับทั้งในเรื่องของส่วนผสมเองเจ้าตัวนี้นะครับเขาใส่วิตามินซีนะครับมาในระดับกลางๆแสดงว่ามีความเข้มข้นในระดับกลางนะครับสามารถหวังผลได้ในเรื่องของเจ้าตัวประสิทธิภาพจากเจ้าตัววิตามินซีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระจากมันแล้วก็สามารถบำรุงผิวนะครับให้มีความกระจ่างใสได้ด้วยและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีส่วนผสมหลายๆตัวนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวอย่างเช่นเจ้าตัวสารสกัดจากใบกิงโกนะครับหรือว่าใบแปะกล้วยนั่นเองครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเจ้าตัวรากโสมนู่นนี่นั่นอีกด้วยเขาจึงใส่เจ้าตัวเทคโนโลยี Double Lock นะครับคือสามารถบำรุงผิวได้ด้วยแล้วก็สามารถปกป้องผิวเราจากการทำร้ายของรังสี ยู วี ได้อย่างดีอีกด้วยครับถัดมานะครับน้องก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูเจ้าตัวเนื้อเซรั่มของเขานะครับว่าเจ้าครีมกันแดดตัวนี้จะเป็นเนื้อเซรั่มแบบไหนนะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้มานะครับก็หลายวันแล้วนะครับอยากจะบอกว่าทำเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับเนื้อครีมของเจ้าตัวนี้ครับสำหรับเนื้อของเขานะครับน้องโก้มองว่ามันคือเนื้อครีมนะครับกึ่งโลชั่นนะครับไม่ได้บางเบาเหมือนเซรั่มขนาดนั้นนะครับแต่คุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูว่าเวลาเกลี่ยจริงๆนะครับเจ้าตัวนี้เหมือนโลชั่นที่มันมีความบางเบา เหมือนสกินแคร์สักตัวหนึ่งเลยนะครับเวลาเราเกลี่ยลงไปเนี่ยมันเกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ซึมซาบได้เร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะเลยนะครับน้องโก้รู้สึกว่าเหมือนเราทาสกินแคร์สักตัวหนึ่งนะครับพอเวลาเราทาเราเกลี่ยเสร็จแล้วมันก็สามารถซึมลงสู่ผิวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งความมันวาวไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะไว้เลยนะครับเจ้าตัวนี้ทำน้องโก้แบบชอบมากๆสำหรับเนื้อของเขานั่นเองครับเอาละครับถัดมานะครับน่าจะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมรอคอยกันอยู่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับให้ผลลัพธ์อะไรบ้างทำให้หน้าของเรานะครับดูขาวดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ได้ลองใช้มาแล้วสิ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือเจ้าตัวเนื้อครีมของเขานะครับถึงเขาบอกว่ามันจะเป็นเนื้อเซรั่มแต่น้องโก้ก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเนื้อเซรั่มที่มันเป็นน้ำอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าจะเป็นเนื้อเซรั่มเนี่ยนะครับมันต้องบางเบากว่านี้แล้วก็เป็นน้ำกว่านี้แต่เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้มองว่ามันเป็นเนื้อครีมกึ่งโลชั่นนะครับแต่เวลาทาแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายซึมได้เร็วแล้วก็ไม่เหนียวหนาไม่ทิ้งความมันไม่ทิ้งความเหนียวเยิ้มไว้บนผิวเลยนะครับคนผิวมันแบบน้องโก้เนี่ยสามารถใช้ได้สบายใจมากๆครับส่วนในเรื่องของการกันแดดนะครับน้องโก้ก็มองว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถกันแดดได้อย่างดีนะครับเมื่อคุณผู้ชมทาอย่างเต็มที่สามารถปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อใช้ไปแล้วนะครับไม่ทำให้หน้าหมองไม่ทำให้หน้าคล้ำแล้วก็ไหม้จากแสงแดดอีกด้วยครับสำหรับวิธีการใช้นะครับอันนี้น้องโก้ต้องพูดกันทุกคลิปนะครับในเรื่องของครีมกันแดดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เหมือนครีมกันแดดทั่วๆไปน้องโก้แนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับทาในปริมาณสองข้อนิ้วต่อหนึ่งใบหน้าแล้วก็ลำคอนะครับสามารถทาเติมได้ในระหว่างวันแล้วก็ทาก่อนออกแดดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับเพื่อให้ครีมกันแดดของเรานะครับสามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับเป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้าครีมกันแดดวิตามินตัวนี้นะครับจากนีเวียซองสีส้มสูตรใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับน้องโก้ถือว่าให้ผ่านเลยทีเดียวใครที่สนใจใครเล็งไว้อยู่นะครับไม่ต้องรอช้ารีบไปซื้อรีบไปลองกันเลยนะครับสำหรับเจ้าซองนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาซองละ ยี่สิบเก้า บาทนะครับน้องโก้จะใส่ชื่อราคาแล้วก็เจ้าตัวรายละเอียดต่างๆนะครับไว้ที่ information box ด้านล่างยังไงลองเข้าไปเช็คกันดูครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับในคลิปหน้าถ้าน้องโก้มีไอเทมเด็ดๆอะไรนะครับน้องโก้จะเอามาฝากคุณผู้ชมอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับน้องโก้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย